บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาแต่งกิ่งต้นแดงเนาะ ต้นแดงผสมต้นนี้ อายุ4 ปีแล้วแหละ แต่ว่าต้นนี้คือต้นที่เคยให้ เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าต้นนี้มีปัญหา แล้วสุดท้าย คือเผลอตัดเข้าไป สุดท้ายเขาเกิดขึ้นใหม่เป็นต้นคู่ แต่ต้นนี้คือต้นที่เอามาปลูกทดแทน ก็เลยได้ประมาณนี้ เลยกลายเป็น ต้นแดง เป็นกอใหญ่เลย มีผักหวานป่า อยู่ต้นหนึ่งทำไมเหี่ยวอย่างนี้ล่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเรามา ไอ้นั่นเขา เมื่อเช้ามาเกี่ยวหญ้าแถวนี้ เอาตะขอดึงหญ้าอาจจะ กระทบกระเทือนเขาก็ได้ เนี่ยค่ะ ผักหวานป่าปลูกไว้ น่าจะ2 ปี ตอนแรกก็มีอยู่2 ต้น3 ต้น แต่ตอนนี้ทำไมเห็นเหลืออยู่ต้นเดียวไม่รู้นะ ก็ เดิน วนดูแล้วเห็นอยู่ต้นเดียวค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ จิ้งหรีดเหรอ ป้าส้มก็ไม่รู้ว่านี่อะไรนะ รูของอะไร ใครรู้บ้างบอกป้าส้มที ไม่น่าจะใช่ไส้เดือนเนาะ ไส้เดือนเขาเป็นแค่ กองดินจะไม่เป็นรูแบบนี้ แต่รูๆอย่างนี้คืออะไรไม่รู้ มีตัวไหมอ่ะ ไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่เห็นหรอก ว่ากันไป เดี๋ยว กิ่งเขาเยอะป้าส้มก็เลยจะ มาสางกิ่งเนี่ยค่ะ กิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัดออก เดี๋ยวเราไปจัดการกัน แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง ทางนู้น นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ
ใต้ต้นแดงป้าส้มจะ ปลูกผักหวานป่าไว้เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทดลองปลูกปีแรกรู้สึกว่าได้ผลดี เนี่ยค่ะต้นเนี้ยปลูกไป2 ปีละ แต่อีกต้นเล็กๆข้างๆนั่นน่ะคือ น่าจะเป็นต้นที่หยอดเมล็ดไว้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ต้นผักหวานนี่แข็งแรงมากๆเลยนะ ขนาดโดนเหยียบโดน หักเขาก็ไม่ตายนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ อดทนดีมากเลย เราดูแลให้เขารอด โตขึ้นมาสักปีสองปีหลังจากนั้นเขาจะ อยู่ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ต้นนี้ป้าส้มจะตัดแต่งกิ่งออก แต่ข้างบนเขาเป็นง่ามสามง่ามจะทำยังไงดีนะ ตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเอ็นเอ็นหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ใกล้สะเดา เขาเอ็นหนีสะเดาค่ะ เอ็นออกไปหาแสง ดูสิ ต้นนี้โตดีมากๆเลยนะ อายุ4 ปีแล้วแหละ ต้นแดงต้นเนี้ย ข้างล่างนี่ก็ ผักหวานหลายต้นเลย นั่นนะคะ ที่ป้าส้มเอาไม้เสียบไว้นั่นคือผักหวานป่า เอาไม้เสียบไว้ค่ะ กลัวคนตัดหญ้าเขา ไม่เห็น เผลอตัดไป ต้นไหนที่ป้าส้มลืมเสียบก็ โดนไปก็มีค่ะ แต่ผักหวานป่านี่เขาทนเขาไม่ตายนะ โดนตัดไปเดี๋ยวเขาก็ เกิดยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ เพียงแต่ก็โตช้ากว่าคนอื่นหน่อยแค่นั้นแหละ แดงต้นนี้สูงใหญ่แล้วก็แตกกิ่งแตกก้านเยอะ เดี๋ยวป้าส้มขอตัดแต่งกิ่งต้นนี้ก่อนนะ ต้นนี้ดูจะตัดง่ายกว่า อาวุธคู่กายของป้าส้ม ลุงขวัญซื้อมาใช้ดีมากๆ ลุงขวัญสั่งใบเลื่อยมาใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ คมดีมากๆเลย ลุงขวัญไปแต่งกิ่งไผ่เสร็จไปหลายกอแล้ว นี่ป้าส้มก็เอามาแต่งกิ่ง ต้นไม้ต่อ ใช้เลื่อยแบบนี้ก็ รอยแผลก็เรียบสวยงาม เบาแรงด้วยค่ะ ค่อยๆเลื่อยไปเนาะ ใช้สำหรับงานเบานะ ก็พอดีกับแรงป้าส้มนี่แหละ กิ่งเล็กๆค่ะ กิ่งไม่ใหญ่มาก กิ่งเท่าประมาณข้อแขนเนี่ยค่ะ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ต้องใช้มืออาชีพ อย่างเรามันมือสมัครเล่นค่ะ ค่อยๆแต่งไปกิ่งไหนที่อยู่ต่ำๆล่างๆก็ตัดออกค่ะ เพื่อให้เขา ตรงขึ้นไป แล้วก็ เลี้ยงยอดอยู่ข้างบน ถ้าเลยหัวขึ้นไปแล้วตัดไม่ถึงแล้วก็คือปล่อยแล้วค่ะ ตัดเท่าที่ตัดถึงเนาะ วันนี้อากาศดีร่มดีทั้งวันแดดอ่อนๆลมโชย ป้าส้มทำงานอยู่คนเดียวเพลินเลยค่ะ ตัดกิ่งโน้นตัดต้นนี้ ตัดตัดตัด กิ่งไหนที่อยู่ต่ำๆตัดให้หมด ให้เหลือแต่กิ่งสูงๆ พอเห็นผลงานตัวเองแล้วก็ชื่นใจค่ะแอบชมตัวเองคนอะไรเก่งจัง ต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะ ดูสิคะบรรยากาศในสวนลมโชย แดดอ่อนๆ อากาศเป็นใจมากๆมาสวน3 วัน วันแรกก็คือวันนั่งรถ มาถึงก็ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆ ก็ได้เวลานอนแล้ว วันที่2อากาศเป็นใจ อากาศดีๆได้ทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตัดแต่งกิ่งได้หลายต้นเลยค่ะ ต้นแดงในสวนนี้ก็มีหลายต้นอยู่นะ ป้าส้มก็จะหามาปลูกเพิ่มเรื่อยๆ ปีแรกใช้วิธีเพาะเมล็ดเองด้วยซ้ำ ก็เอามาปลูก แต่ปรากฏว่าน้องไม่ค่อยโต ปีต่อมาเลยซื้อต้นกล้าเนี่ยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นกล้าที่ซื้อมา ต้นกล้าที่โตแล้วด้วยนะ ซื้อต้นละ40 บาท ความสูงประมาณ80 เซนได้ เขาโตดีค่ะเนี่ย ไม่มีระบบน้ำตรงนี้ไม่มีระบบน้ำ นี่ปลูกไปได้2 ปี ต้นแดงอายุ2 ปีนี่ก็โตดีใช้ได้ ปลูกพร้อมๆต้นพยอมค่ะ สูงใหญ่พอๆกัน บางต้นก็เมตรครึ่ง บางต้นก็2 เมตร หรือกว่า2 เมตรก็มี ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็เอาใบมาคลุมดินค่ะ ช่วย รักษาหน้าดินรักษาความชื้นเนาะ เนี่ยค่ะ ตัดลงมาแล้วก็ ตัดเป็นย่อยๆอีกทีหนึ่งช่วยคลุมไว้ ตัดไปตัดมาก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย